ประมวลภารกิจประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม เฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรม และถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์ ณ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยประจำกอง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 71 ปี เพื่อระลึกถึงวีรกรรมของวีรชนที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ โดยมีนายกองเอกโชตินรินทร์เกิดสม ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นายจรินทร์ศักดิ์ สงสุวรรณ นายอำเภอนาหม่อม เป็นประธานการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม เป็นประธานในกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2568 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสทำบุญปฏิบัติธรรม ในโอกาสวันสำคัญของพระพุทธศาสนา ณ สวนธรรมพัฒนาจิตตำบลทุ่งขมิ้น วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 อำเภอนาหม่อมจัดกิจกรรมพบปะสนทนายามเช้า เพื่อนำทุกภาคส่วนปรึกษาหารือ ร่วมรับฟังปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาพื้นที่ รวมทั้งการขับเคลื่อนบริการภาครัฐให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และพัฒนายกระดับการปฏิบัติงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขมิ้น วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม เป็นประธานเปิดโครงการจดทะเบียนสมรส 14 กุมภาพันธ์ 2568 รักนาหม่อม รักธรรมะ รักธรรมชาติ โดยการนำขบวนรถแห่คู่รักที่เข้าร่วมโครงการจดทะเบียนสมรสทั้ง 5 คู่ จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขมิ้น เดินทางไปยังสวนธรรมพัฒนาจิตตำบลทุ่งขมิ้น ต่อด้วยกิจกรรมปลูกต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ทุเรียนนางงาม เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของอำเภอนาหม่อม ร่วมพิธีทำบุญถวายผ้าไตร สังฆทาน และรับฟังธรรมะข้อคิดในการดำรงชีวิตคู่และการครองเรือนจากพระอาจารย์กรวิก นาทวีกุล หัวหน้าที่พักสงฆ์สวนธรรมพัฒนาจิต ต่อด้วยพิธีจดทะเบียนสมรส โดยนายอำเภอนาหม่อม ในฐานะนายทะเบียนอำเภอนาหม่อม พร้อมด้วยการมอบของที่ระลึกและที่พักฟรีแก่คู่สมรส วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม เข้าร่วมให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีในการเดินทางมาประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ครั้งที่ 1/2568 กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมและเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน และคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อพป แบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลในทางปฏิบัติต่อไป วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม เป็นประธานกิจกรรมสวมผ้าไทยไปวัดปฏิบัติธรรม ตามโครงการหมู่บ้านศีลธรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐได้มีโอกาสเข้าวัด และได้รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนตลอดถึงการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนในพื้นที่ ณ วัดทุ่งโตนด ตำบลนาหม่อม วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นายอำเภอนาหม่อม ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ในงานประเพณีบุญทานไฟ ประจำปี 2568 เพื่อสืบสานรักษาการทำบุญตักบาตรตามประเพณีพระพุทธศาสนา วันที่ 3 มีนาคม 2568 นายอำเภอนาหม่อม ร่วมงานแถลงข่าวเสน่ห์สงขลา เพื่อเป็นการพัฒนาสงขลาในมิติทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคง รวมถึงการขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาสู่การพัฒนาเมืองมรดกโลก เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร และการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งที่ 33 ในปี 2568 อำเภอนาหม่อมโดยฝ่ายความมั่นคงจัดโครงการ อส.จิตอาสาพาน้องข้ามถนน โดยการดูแลความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกด้านจราจรแก่เด็กนักเรียนและผู้ปกครอง รวมทั้งรณรงค์ให้ข้ามถนนตรงทางม้าลายเพื่อความปลอดภัย ณ โรงเรียนวัดแม่เปียะ ตำบลคลองหลัง